คริบ้าค่ะตัว E ค่ะ Black Edition 119.20 ค่ะ สุดโทนแดงดำนะแพนเคและมี Auto Safety Care ผ่านให้ราคาคันนี้เปิดประมูลที่ในราคา 200,000 บาท
รับไหมคะ
มาเลยค่ะ ออนไลน์ปัดราคาละ2,000ราคาในลาน202,000 บาท 202,000 บาท4,000ออนไลน์204,000 6,000 8,000 1 1 2 2 1 2 214,000ราคาในลาน6,000ออนไลน์2 1 8 2 0ขยับราคา24,000 6,000 228ราคาไปค่ะ30 24,000 6,000 8,000 40ออนไลน์240,000 บาท 24,000 6,000 8,000 50ค่ะ250,000
อะไร
บาท24,000 254 254,000 256,000 256,000หน้าปาราคาเป็นค่ะ258,860ค่ะ260,000
นับ
บาท262,000 262,000นับ1 262,000นับ 2 264,000ราคาเป็นค่ะ6,000
หนึ่ง นับสอง
266,000นับ1 268เก็บราคา268,000นับ1
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
270,000 บาท2,000 274,000 274,000นับ1 276,000 278เก็บราคาสู้ต่อบิดต่อค่ะ280,000
นับหนึ่ง
บาท280,000นับ1
นับหนึ่ง
282,000 282,000นับ1 282,000นับ 2 282,000 บาทออนไลน์ค่ะ 4,000 6,000ออนไลน์ค่ะ286,000บาทนับ1 286,000บาทนับ 2 286,800ออนไลน์ค่ะ288,000นับ1 290ราคาออนไลน์290,000นับ1 290,000นับ 2 292,000ลูกค้าออนไลน์292,000นับ1
นับหนึ่ง นับสอง อะไร นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง
292,000นับ 2 294ขีดราคา294,000นับ1 294,000นับ 2 294,000 บาทค่ะราคาทองออนไลน์หมายเลข30200ค่ะมีมากกว่ากดสู้ราคาได้294,000
นับสอง นับหนึ่ง นับสอง
บาทค่ะนับ3ขายค่ะ
เราขายในราคา 294,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข30200 ค่ะป้ายหมายเลข30200 นะประมาณ294,000 บาทออนไลน์ได้ไปขอบคุณค่ะ มาชมกันต่อในร้านลูกค้ากันนี้11บริการเลยค่ะ